เฮ้ยเพื่อน มาปลูกป่าชายเลนกันเถอะ รอเราด้วยเพื่อน รอเราด้วย สวัสดีทุกคน รู้ไหมว่าป่าชายเลนมีประโยชน์อย่างไร เมื่อเรานำต้นกล้าพันไม้ชายเลนมาปลูก พันไม้เหล่านั้นก็จะเจริญเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ นอกจากจะป้องกันการกัดเซาะของชายฝั่งแล้ว ยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำอีกหลากหลายชนิด ทั้งยังเป็นแหล่งทำมาหากินของชาวประมงท้องถิ่นอีกด้วยนะ เมื่อป่าชายเลนเป็นแหล่งพักพิงของสัตว์น้ำอีกหลากหลายชนิด ปะการังก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน เนื่องจากปะการังเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศในท้องทะเล ทั้งยังเป็นที่วางไข่และแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำอีกหลากหลายสายพันธุ์ นอกจากนี้ยังสร้างความสวยงามให้กับท้องทะเลอีกด้วย เต่าทะเลเป็นสัตว์น้ำชนิดหนึ่งที่เหลืออยู่น้อยและใกล้สูญพันธุ์แล้ว กิจกรรมปล่อยเต่าทะเลจึงเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลไม่ให้สูญพันธุ์และอยู่คู่ทะเลไทยของเราอีกนานแสนนาน
Thank you, Toshiba. Toshiba. Thank you. Thank you. Thank you, Toshiba. Thank you, Toshiba.
และนี่คือส่วนหนึ่งของกิจกรรมเพื่อสังคมที่ Toshiba ได้ให้ความสำคัญและดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะนำพาสิ่งที่ดีมาสู่ทุกๆชีวิต และสู่สังคมตลอดไป
Toshiba นำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต